31 สัปดาห์แล้วเต้านมดูไม่ตั้งเต้าเหมือนก่อนหน้าเป็นเพราะอะไรแต่บีบมีน้ำนมซึมอยู่ จริงๆแล้วการเปลี่ยนแปลงของเต้านมในช่วงของการตั้งครรภ์ในแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะคะตรงนี้ถามว่าเกิดจากอะไรคือหมอตอบไม่ได้นะแต่ที่แน่ๆคือ อย่าพยายามบีบเต้านมเล่นละกันนะ การบีบเต้านมจนถึงขั้นน้ำนมไหลออกมาได้เนี่ยตัวนี้มันกระตุ้นให้เกิดการบีบตัวของมดลูกได้นะคะอาจจะกระตุ้นให้เกิดการคลอดก่อนกำหนดได้เพราะฉะนั้นการกระตุ้นหัวนมหรือเต้านมก่อนคลอดเนี่ยไม่แนะนำให้ทำอยู่แล้วนะคะไม่แนะนำให้ทำอยู่แล้วถ้ามีน้ำนมไหลให้คุณแม่แจ้งคุณหมอด้วยนะคะเพราะว่าน้ำนมที่ไหลก่อนคลอดเนี่ยมันไม่ใช่ภาวะปกติ 100% นะคะคือส่วนใหญ่มันปกติแหละแต่ว่ามีบางคนที่มีปัญหาที่เต้านมก็เลยทำให้น้ำนมไหลก่อนคลอดนะคะอาจจะมีก้อนหรือแบบที่เคยเจอคือเป็นมะเร็งเต้านมก็มีคือคนส่วนใหญ่น้ำนมไม่ได้ไหลก่อนคลอดมีแค่บางส่วนที่ไหล แต่เมื่อไหร่ที่มันไหลเนี่ยก็ควรต้องไปให้คุณหมอตรวจก่อนว่ามันไม่มีอย่างอื่นถ้าไม่มีอย่างอื่นก็เป็นถือว่าเป็นภาวะปกติได้แต่ถ้ามีอย่างอื่นร่วมด้วยคือมันต้องรักษาค่ะแล้วก็ที่แน่ๆคืออย่าไปบีบเล่นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันกระตุ้นให้คลอดก่อนกำหนดนะคะ